เฮียมันต้องเอากิบไอ้นี่มาเว้ยมันต้องเอากิบตรงมาเว้ยมันโกงสุด กูรู้แค่นี้แหละแต่กูไม่ได้เอามา
Team match, let's go.
ตรงจ้ะ ฮะ
Reloading!
แล้วเย็นๆดู ทันที
First point for the red team!
สวย บาสอยู่ไหนวะโก้ ป่าตรงไหนอะ
Clear! Cover me!
ตายตายอีกคนนึงอยู่ไหนอะ ไม้ไม่มีไม้ไม่มีอ๋อ ไม้มีไม้มี ไม้เจ็บแล้วสวย
Nice shot! Reloading!
ถอยเลยถอยเลย ตายตายตาย กูรู้แล้วกูรู้แล้วถอยแล้วถอยแล้ว เออกูถอยแล้วไอ้เหี้ยกูถอยแล้ว ถ้าเกิดชาร์จมันมาชาร์จมึงบอกกูด้วยนะแต่ถ้ามันมาชาร์จกูเดี๋ยวกูหนี เฮ้ยมันไปชาร์จกูด้วยไอ้เหี้ย
Killed! Cover me!
โอ้โหมึงจะสู้กับเหรอวะ เอ้ามึงจะไปสู้กับมันทำไม มึงก็พูดดิเหี้ยก็กูโคบให้ได้เหี้ยเมื่อกี้ ถอยแล้วถอยแล้วเหี้ยเจ็บสัตว์ มาทางกูสองคนสวย
Dead! Reloading!
ไม่คนนึงไม่คนนึง โอ้กูยิงไม่โดนว่ะสัตว์ ยิงไม่โดนก็หกสิบเอง
No mercy!
เออถอยดิถอยดิมึงจะเล่น ตายกูดูทรงมึงตายว่าแล้ว กูกู กูไม่ไหวแล้วกูจะตาย จะมาแล้วบอกแท่นไม้แท่นไม้ใช่ ซ้ายซ้ายกูออกไปยิงแล้วหนึ่งสอง ไอ้เหี้ยกูกด กูกดพีคไม่กดพีคให้กูด้วยนะไอสัตว์ เดี๋ยวจะเชื่อมันตายแล้ว มันอยู่ซ้ายสอง กลางหนึ่ง กลางหนึ่งกลางหนึ่งกลางหนึ่ง โอ้โหยิงหลังให้สัตว์โดนเขา ไม่กูไม่ได้ยิงกลางตายกูยิงคนที่ดันมาหากู มึงอยู่เฉยๆก็ได้เหี้ย โอ้ยเหี้ยขวามาสองคน ขวาสองขวาสอง ขวาสองอีกคนนึงก็เจ็บแล้วเอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บลบยี่สิบสี่
Target down!
ส่งเวลาเออสวย มึงดูขวาให้หน่อยดิเดี๋ยวถ้ามันดันมึงเดี๋ยวมึงยิงให้เดี๋ยวกูมึงบอกเดี๋ยวกู อ่าเดี๋ยวกูยิงให้
Expired!
มันดันมึงเดี๋ยวกูยิงให้ เจ็บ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  โอ้โห เก้าสี่เก้าสี่แต่อย่าไปเลยเพื่อนโคบละ ตายตัวนึงเจ็บเลย ตายตาย ตายหมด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  เนี่ยแม็กมันกูพอดีเลยไอ้เหี้ยมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้มันช้าแล้วมึงยิงกูจากตรงนั้นนะเพราะมันจะมัน ไอ้เหี้ยลุงไปทำไมอ่ะ มันอยู่มันอยู่ทางมึงสองคนก็
Target down!
อีกคนหนึ่งเจ็บสวย อ่า อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูหนีแล้วกูหนีแล้วจะตาย กลางมา กลางกูแล้ว มึงไม่ช่วยกูไอ้สัส กูยิงไปแล้วไอ้เหี้ยมันกระโดดมายิงกูตาย เฮ้ยมึงไม่จำเป็นต้องไป
Cover me!
เฮ้ยขวาเจ็บขวาร้อยร้อยร้อยสี่
Nice shot! Reloading!
ขวาเดี๋ยวกูฆ่าให้อยู่ตรงนี้หน้ากู โอ้โหกูตายอย่างเงี้ย รถบีห้าเองว่ะ เฮ้ยมันออกซ้ายมาแล้ว ซ้ายตัวหนึ่ง
The blue team is in the lead.
ตาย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 
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
ก็ถ้า มันชาร์จมึงบอกนะ มันชาร์จกูมันชาร์จกู กลางตัวหนึ่งกลางไปแล้ว โอ้โหเหี้ย ตรงนั้นมึงช่วยกูไม่ได้ว่ะโก้กลางตัวหนึ่ง ยิงยิงกูยิงไป กลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง ให้เขาดันนะเดี๋ยวกูโคบให้ ต้องรอรอรอ เจ็บเจ็บเจ็บ
Expired!
เฮียมึงไม่ได้ยิงมันเลยเหรอวะเมื่อกี้ ถ้ามันชาร์จขวาบอก ยิงไป เจ็บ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  เจ็บสองเจ็บสอง
Enemy down!
สวย ถ้ามันชาร์จซ้ายเดี๋ยวกูบอก ขวาถ้ามันมามึงบอกตั้งแต่ไกลเลยนะเว้ย กลาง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  กลาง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 
Killed!
ก็รอรอรอโหมันอยู่ไกลอยู่ท่านไหมอย่าออกไปมันเล็งอยู่ มึงรอเดี๋ยวหา มาแล้วมาแล้ว
Nice shot!
ตัวนึงสวย เจ็บไปแล้ว ตายเลยไอ้เหี้ย โอ้จะจะตายแล้วรถเบนซ์จะตายแล้ว
Reloading!
ไอ้เหี้ยมึงถอยมาที่สัตว์ก็ยาก ก็กูยิงมัน ยิงกับกูหน่อยดิจะตาย
Clear!
ตายมากตัวหนึ่ง อ่ากูถอยแล้วกูถอยแล้ว
Expired! Cover me!
ตายตายตายสวย กูล็อกใครอยู่มาแล้วบอก บน
Dead!
บนเจ็บสวย
Reloading! Target down! Cover me!
สวย ถอยมาถอยมาล็อกได้ ตอนนั้นกูล็อกไม่ได้ละ ตายตายตาย ไประวังขวานะขวาเงียบแล้ว ขวาซ้ายมาวะ ซ้ายสองซ้ายมาสองซ้ายมาสอง
Reloading!
ไม่เข้ากลางไปสองเข้ากลางไปสอง
Great! You're about to win!
สวยไอ้เชี่ย
The red team doesn't have a lot of time left.
กูก็รออยู่ กูยิงพีคดักไว้เลยแต่ของกูแม่งกดกดพีคแล้วแม่งไม่ค่อยไม่ค่อยพีคให้ ไอ้เชี่ย โอ้โหกูไม่ได้ยิงมันเลยนะกูรู้แล้วไปเดินด้วยกันนี่แหละไอ้เหี้ยขวา ใกล้ชิดตัวมีตัวหนึ่งก็ระวังนะ ออกเลย ตามมาก็ตามมา
Killing spree for the red team!
เหลือตัวเดียวก็เหลือตัวเดียว ถอยก่อนถอยถอยก่อนพวกนั้นเล่นระเบิดแน่นอนเชื่อกู อยู่ตรงที่กูโป้คนเดียว โอ้เจอไม่เป็นไรเฮีย ยังไงเขาก็ไม่ทันหรอก โอ้ยเฮีย ทางกูทางกู
Kill!
ช่วยได้ช่วยได้
Cover me!
กูดักอยู่มาแล้ว มาแล้ว
Blue team victory!
ตาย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 